เมื่อวานนี้มีอีซอขยี้ข่าวเขาโพสต์คลิปความยาวสามนาทีครึ่งตำรวจจราจรคนหนึ่งกำลังรีดไถเงิน เขาอ้างอย่างนั้น ข้อความระบุประชดชัดๆเลย พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมเอาค่าจอดมาร้อยบาทมันเป็นประเพณี คลิปนี้เป็นยังไงไปดูกัน
อะไรครับป๋า
หมอชิดค่ะ
อะไรครับป๋า มีค่าจอดด้วยเหรอ เอาป๋าโบกเข้ามา
ประเพณีเขามีอย่างนี้เร็ว
เท่าไหร่อะครับ เท่าไหร่อะครับ ประเพณี ประเพณีต้องจ่ายต้องจ่ายใช่ไหมครับผม
ประเพณี
เออเดี๋ยวรอแฟนผมแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวครับผมมันผมเคยถามผู้กำกับรอบนึงแล้วเขาบอกว่าไม่ให้จ่ายไม่ใช่เหรอ
เออใบขี่มางั้นนะใบขี่มา
นั่นไงครับโดนอีกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับดูนะครับ เอาเป็นอย่างนี้ครับ
เออว่าไง
ครับผมเรียกเรียกเก็บนะครับค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทผมเคยโดนอยู่นี่แล้วทีนี้ผมคุยกับผู้กำกับผู้กำกับบอกไม่มีนโยบายให้ใครเก็บเงินที่นี่จัดรถให้จอด
อันนี้เขานำ
ไม่ต้องมาอยากคุยป๋าจะทำงี้ไม่ถูกหรอกผมหาเงินมาทั้งคืนร้อยหนึ่งอ่ะผมอดหลับอดนอนมาจะตายเนี่ย
ไปสิให้ไปเนี่ยเดี๋ยวอาชีพอะไรอาชีพอะไรผมอ่ะ
ทำไมผมไม่มีสิทธิ์เหรอ
ผมเรียกอะไรคุณ
โอ้ยผมอัดตั้งแต่แรกเลย
เอออะไรแรก
เออตั้งแต่แรกเลยแหละ
หมอชิดค่ะ
อ่ะ คุ้นว่ะ
อะไรครับป๋า
ไม่ใช่คลิปใหม่อ่ะ
เอาป๋าโบก
คุ้น อ่ะ อ๋อบิ๊กเกรนบอกว่าคลิปปีหกสองใช่ไหม ปีหกสอง
ประเพณี ประเพณีต้องจ่าย
คือ อีซอขยี้ข่าวเนี่ยคงตั้งใจจะเอามาให้เข้าสถานการณ์ปัจจุบันนะ พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมเอาค่าจอดมาร้อยบาทมันเป็นประเพณีมันเป็นมันเป็นประเพณี คือคลิปเก่าเมื่อปีหกสอง ปัญหาคือท่านผู้ชมเชื่อว่ายังมีไหม เชื่อว่ายังมีไหม อืม เปิดเสียงลงเอาเสียงประกาศสัตยาบันมาสิ อืม
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
<laughs>
ว่ากันต่อ